เครื่องนี้ 113,000 และขาวจั๊วจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU กลับมาเจอกันอีกรอบกับเครื่องนี้ที่มันสีขาวสวยงามเหลือเกิน เครื่องนี้คอม มันเป็นคอมแล้วก็สีขาว ใช่ สเปคก็เนี่ยตามนี้สเปคก็ตามนี้แหละ ตามนี้เลยดูเอง จบ
ใช่ต้องรีวิว
ฮะ ต้องรีวิวเหรอ เครื่องนี้ 113,000 จาก iHAVECPU เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าต้องขออนุญาตลูกค้าไว้รีวิวก่อนเลยเพราะว่ามันสวยงามจริงๆครับ เอาจริงๆแล้วมันก็ปกติได้แหละครับ แต่ผมโม้ว่ามันสวยครับ เครื่องนี้ 113,000 และหลายๆคนบอกว่ามันเป็นสีขาว และเครื่องนี้มันมาแปลกตรงที่ว่าการ์ดจอมันมี 2 ตัว แน่นอนฮะเราเองฮะไม่ได้ถามว่าลูกค้านั้นเอาไปทำอะไร แต่ว่าดูมันผ่านแล้วนี่ต่อได้ถึง 9 จอ อาจจะเป็น multi monitor หรืออะไรก็ตามแต่ ดังนั้นเครื่องนี้ CPU มันจะเบา เพราะเขาไม่เน้นที่ CPU ดังนั้นถ้า CPU เบา RAM ต้องเยอะการ์ดจอ 2 ตัวมันจะเป็นสเปคยังไงวันนี้มาคุยกันกับ iHAVECPU ครับ CPU Intel Core i5 3600K ปกติแล้วราคา 110,000 เนี่ยไม่ i3 ก็ต้อง i9 แต่ว่าวันนี้เป็น i5 พอถึง i5 เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นครับท่านผู้ชมครับ มันดันเป็น CPU Intel Core i5 ที่แรงที่สุดในตระกูล i5 73 หรือว่า Raptor Lake นั่นเองฮะมันคือ i5 3600K ครับ ที่มี 14 core 20 thread 8 core 16 thread ใน P core ครับ แล้ว Cache L2 มากถึง 20 เมกฮะ แบ่งเป็น 6 คูณ 2 เมกใน per core แล้วก็ Cache ในส่วนของ E core อีก 4 คูณ 2 เมกนั้น L2 Cache มากถึง 20 เมกครับประกอบกับ L3 Cache ที่มีมากถึง 24 เมกคุณคิดดูแล้วกัน 14 core 20 thread แต่ Cache มากมายถึง 44 เมก CPU จบไปแล้ว แต่เมนบอร์ดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหาโคตรยากเลยนะอ๋อจริงๆนะ มาเท่าไหร่ก็หมดนะ เมนบอร์ดเนี่ย
ขายดีเลยครับ
เฮ้อมาน้อย เมนบอร์ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นยี่ห้อชั้นนำคือ NZXT ซึ่ง NZXT เนี่ยไม่ได้ออกเมนบอร์ดบ่อยๆเขาออกช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้ว แต่ว่าออกมาทีเนี่ยเขาเรียกว่าสะดุ้งทั้งวงการ ก็คือเป็นเมนบอร์ดที่ดีคือ NZXT N7 Z790 เนี่ยมันเป็นบอร์ดสีขาวที่การดีไซน์ของมันเนี่ยเป็นแบบมินิมอลมินิมอลคือ less is more หรือว่า น้อยแต่มากหรือว่าดีไซน์ตามแบบเลขาคณิตโดยที่ไม่ต้องเยอะแต่สุดท้ายมันก็เยอะคือยังไงดีอ่ะมันน้อยแต่มากคือการดีไซน์เป็นแบบมินิมอลนั่นเองเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่ได้เห็นตัวเมนบอร์ดเลยนะครับเพราะว่าถูกขโมยไปตั้งแต่วันแรกที่จะประกอบ อะไรนะอ๋อเมนบอร์ดที่ใส่ไปแล้วนะครับเมนบอร์ดที่ใส่ไปแล้วนะก็คือ N7 Z790 เนี่ยจะเป็นตัว cover ด้วยเมนบอร์ดเนี่ยจะมีรูใช่ไหมเมนบอร์ดมีรูก็เหมือนโดนัทนั่นแหละครับโดนัทมีรูแล้วเมื่อไหร่ you จะมีใจ ก็คือว่าจะเป็นเมนบอร์ดที่ Limited Edition ตรงนี้ซึ่งมันค่อนข้างหายากและเป็นสีขาวด้วย แล้วประทานโทษแสนกว่าบาทเนี่ยอาจจะเห็นแค่ i5 แต่แรมเนี่ยเยอะแรมเนี่ย64 กิกครับผมนะครับใส่ไป 4 แถวเลยนะครับ 4 แถวเนี่ยที่ bus speed 5,200 เป็น DDR5 Kingston Fury Beast เป็นตัว RGB และอย่างที่ผมบอกผม synchronize ไฟให้หมดแล้วดังนั้นไฟแรมเนี่ยจะเป็นสีขาว แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยในเมื่อแรมมันขาวเมนบอร์ดสีขาวเคสก็เป็นสีขาวการ์ดจอก็เป็นสีขาวครับ มันคือ GALAX GeForce RTX 4070 Ti เป็นตัว X Gamer White RAM 12 กิกตรงนี้ เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของ Ada Lovelace 4070 Ti นี่คือไป 4K ไปลุย 2K 4K กันละ และเกือบสุดละ นี่คือ RAM 12 กิก 192 บิต bandwidth 508 กิกด้วย Memory L2 Cache ที่มากถึง 40 กว่าเมกทำให้ความ Effective มันมากสูงสุดถึงเกือบ 1,000 กิกะไบต์โอ้โหแล้วถ้ายังไม่พอเครื่องนี้มีการ์ดจอ 2 ตัว อันดับแรกตัวแรกเป็น 4070 Ti เรียบร้อยแล้ว แล้วต่อมามันมีการ์ดจอตัวที่ 2 อีก นี่ตัวนี้มันคือ ZOTAC Gaming GeForce RTX 4060 ตัวเล็กเป็น Twin Edge ครับ Twin Edge คือตัว 2 พัดลมอยู่แล้วจาก ZOTAC และเป็นตัว OC Edition แล้วก็ White Edition ทุกอย่างนั้นครบสมบูรณ์และเป็นสีขาวทั้งคู่ 2 การ์ดจอก็จะมี Display Port 6 ช่อง HDMI 2 ช่องรวมเป็น 8 ช่องแล้วบวกกับ HDMI บนเมนบอร์ดเพราะว่า CPU i5 3600K เนี่ยมี Intel UHD Graphics 770 Integrate เข้าไปทำให้เครื่องนี้สามารถต่อได้มากสุดถึง 9 จอ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแรมไปแล้วชุดน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดน้ำระดับหัวหัวเขาเรียกหัว clan ถ้าเป็นเกม WarZ ก็คือมารีสวยมากนั่นเอง ชุดน้ำเนี่ยจาก Corsair iCUE H150i Elite Capellix XT การที่มี XT เข้ามาหมายความว่ามันมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ เช่นการเพิ่มลายลงตัวบล็อกที่เป็นลายจะอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยเปลี่ยนเป็น AF Elite ปกติแล้ว H150i ปกติเขาจะเป็นตัว SP แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นตัว AF นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสวยนะ หม้อน้ำ3ต่อ360มม เย็นเต็มระบบสกรีนโลโก้ Corsair ปุ๊บพัดลม Corsair AF 120 3 ตัวระบายความร้อนให้กับตัวหม้อน้ำพอตัวพัดลมเนี่ยขจัดความร้อนออกจากหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้น้ำมันเย็นนะครับทุกอย่างเป็นสีขาวหมดไฟพัดลมหน้าเคสเป็นสีขาวไฟพัดลมหลังเคสเป็นสีขาวไฟตัวบล็อกไฟแรมไฟพัดลมไฟตัว accessory ไฟการ์ดจอดีเซตสีขาวทั้งหมดเลยถามว่าเซตสีขาวออกมาทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือต้องผ่านโปรแกรมถ้าเป็น NZXT ก็คือต้องใช้ NZXT Cam นะครับและตัวเคสนั้นมันก็ไม่ใช่บังเอิญนะตัวเคสเนี่ยจะเป็น NZXT ตัวเมนบอร์ดก็เป็น NZXT นะครับดังนั้นเนี่ยตัวเคสจะเป็นรุ่นที่บนรุ่นที่โดดเด่นของ NZXT ก็คือ NZXT ตัว H7 ยังไม่จบครับ ปกติแล้วอาจจะเป็น H7 Max H7 Flow แต่ว่าอันนี้คือตัวท็อปสุดคือ H7 Elite H7 Elite ข้างหน้าตัวนี้จะถูกเปลี่ยนจากตัวที่เป็นเหล็กมีรู ถ้าเหล็กมีรูก็เรียกว่า H7 Flow แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Temper Glass เนี่ยเขาจะเรียกว่า H7 Elite พอ Elite เพิ่มเป็น Temper Glass แล้วข้างหน้าสามพัดลมระบายความร้อนขึ้นมา และแต่ละตัวนั้นมีขนาดที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ถึง 140 มิลลิเมตรด้านหลัง 140 มม เช่นเดียวกันเป็น ring size แล้วก็ power supply นะครับ power supply จะเป็นตัว Gigabyte UD 1000 GM 1000 วัตต์ 80 Plus Gold ถอดสายได้ทุกเส้น ประกัน 10 ปีจาก Gigabyte UD 1000 GM นั่นเองนะครับ แล้วก็เสริมความสวยงามนี่ลืมบอก มันคือ Lian Li Streamer Plus นะครับ เป็นตัวเพิ่มความสวยงามให้กับตัวการ์ดจอทั้ง 2 อันนั้นเนี่ยจะใส่ไปทั้ง 2 อันเลยนี่ อันนี้ 16 pin VGA ที่รองรับ ATX 3.0 แล้วก็ข้างล่างนี่ อันนี้ใส่แค่กับ 4070 Ti ใช่ป่ะ อันนี้ใส่แค่กับ 4060 นะครับ จะเป็นตัว Lian Li Streamer Plus V2 นั่นเองเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้ Storage เป็น Samsung 980 Pro Samsung 980 Pro ขนาด1 TB Read Speed สูงสุด 7,000 เมกก็คือตันแล้วนะครับ ตันแล้ว ตันแล้วใน Gen 4 ตันแล้วใน PCIe 4.0 ใช่ฮะ แรงที่สุดแล้วตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ สุดท้ายก็น่าจะครบหมดตรงนี้นะครับ ใช่ไหม เพราะว่า 113,000 เนี่ย เรียกว่าครบองค์ โทนสีขาวออกมา ดูแล้วนึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่เจ้าของคอมเครื่องนี้มีให้ต่อคอมเครื่องนี้นั่นเอง หลักๆคือไม่มีอะไรเลยคือความคอมเครื่องนี้สีขาว ลูกค้าชอบสีขาวจบนะครับ ก็เรียบร้อยที่ทำการ์ดจออะไรมีเรียบร้อยเนาะดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งเครื่องที่รวมของแปลกๆ โดยเฉพาะเมนบอร์ดที่ผมบอกเลยว่าหาโคตรยาก มันคือ NZXT N7 Z790 ครับ แล้วก็เคสตัว NZXT ที่ครบองค์พอดี แล้วก็ชุดน้ำสวย ชุดน้ำ Corsair H150i Elite Capellix ตัว XT RAM 64 นะ คือ100,000เนี่ย CPU ทุกคนอาจจะมองว่า เฮ้ย พี่เปา CPU เป็น i5 300K แต่ว่ามาทดแทนด้วย RAM 64 GB DDR5 จาก Kingston Fury Beast 15,200 MHz แล้วทดแทนด้วยการ์ดจอถึง 2 ตัว Samsung 980 Pro 1 T Power Supply 1000 วัตต์จาก Gigabyte UD 1000 GM นะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เป็นหนักที่การ์ดจอเป็นหนักที่แรมลูกค้าอาจจะไปต่อหลายจอก็ตามแต่ ลูกค้าอาจจะเอาไปคำนวณใช้ CUDA Core ในการประมวลผล อันนี้ก็ตามแต่ใช้โปรแกรมเฉพาะทาง อันนี้ก็ตามแต่ลูกค้า สุดท้ายแล้วคอมเครื่องนี้ถูกจัดสเปคเองในเว็บไซต์ iHAVECPU ซึ่งถ้ามีหลายเซตที่ iHAVECPU ออกมาแล้วมันยังไม่ถูกใจ มันยังไม่ชอบ มันยังไม่ผ่านมติเห็นชอบ ก็ขอร้องว่าอย่าให้งดออกเสียง ดังนั้นคอมพิวเตอร์เซตที่ออกมาถ้ามันยังไม่ถูกใจทุกคนหรือมันยังไม่ get อ่ะมันยังไม่คลิกอ่ะมันยังไม่โดนอ่ะมันยังไม่ คุณก็สามารถที่จะจัดสเปคเอง เลือกเองในแบบที่ถูกใจคุณ iHAVECPU มีหน้าที่แค่รับเงินมาแล้วก็บิดเงินคุณไป ก็คือว่าถ้ามันไม่ถูกใจเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถจัดสเปคเองได้ อย่างเครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ลูกค้าเนี่ยจัดสเปคเองแล้ว iHAVECPU อยากประกอบให้ลง Windows ให้ทำทุกอย่างเป็นไปตามปกติตามแบบสไตล์ของ iHAVECPU อยู่แล้ว ฝากไว้ด้วยครับ 113,000 แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ